สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Facebook ทุกๆคนเลยนะครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมเอกเลิฟเลิฟนะครับ ก็สวัสดีกัน ช่วงประมาณบ่ายสามนะครับบ่ายสามกว่าๆได้แล้วนะครับ มาอัปเดตบ้านเดี่ยวในเขตนิคมพัฒนาจังหวัดระยองให้รับชมกันอีกแล้วนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นิคมพัฒนาซอยแปดนะครับฝั่งมะขามคู่นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับที่จะเชื่อมต่อไปได้ระหว่างเส้นถนนหลักสาย สิบเอ็ด กับถนนหลักสาย สามสิบหก ได้นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านเดี่ยวราคาทาวน์โฮมนะครับ มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเหลือเพียงหลังสุดท้ายแล้วนะครับนะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันเลยนะครับนะครับ ก็เป็นบ้านที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tesco Lotus Express เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ตลาดนัดนะครับ แล้วก็สวนสุขภาพนะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ ใครที่มีลูกหลานนะครับ ก็สามารถนำมาเรียนใกล้ๆกับบ้านที่เราซื้อได้นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ และเข้าออกได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางเส้นหลักสาย สามสิบหก นะครับ ที่จะออกไปทางตัวเมืองระยองได้นะครับ แล้วก็ไปทางพัทยาสัตหีบได้ด้วยนะครับ ไปทางด่วนไปหาดพลาได้นะครับนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการหนึ่งเลยนะครับ อยากจะแนะนำครับบ้านเดี่ยวราคาทาวน์โฮมนะครับ ที่อยู่ด้านข้างหลังนี่ผมนี่นะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตสลับกล้องก่อนเลยนะครับ ก็สวัสดีคนที่เข้ามารับชมกันนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นิคมพัฒนาซอยแปดนะครับ ฝั่งมะขามคู่นะครับ มา ด้วยบรรยากาศที่แบบว่าอ่ะดีมากเลยนะครับรายล้อมไปด้วยต้นไม้ภูเขานะครับนะครับ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีเก็บค่าส่วนกลางนะครับนะครับห่างไฟแดงนิคมพัฒนาซอยแปดมาประมาณนะครับห้าร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ เราก็จะมาเจอกับโครงการเรานะครับ มีทั้งหมดนะครับหกหลังนะครับนะครับ มีทั้งหมดหกหลังนะครับ ได้รับการโอนไปแล้วถึงสามหลังนะครับนะครับ แล้วก็ดำเนินการยื่นเอกสารไปอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้นะครับ เหลือเพียงหนึ่งหลังสุดท้ายแล้วนะครับนะครับ เหลือเพียงหนึ่งหลังสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ชมกัน ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวนะครับราคาทาวน์โฮมนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าราคาทาวน์โฮมนะครับ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ ราคานะครับ หกพันแปดร้อย ถึง เจ็ดพัน บวกขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ที่ความสามารถลูกค้านะครับอยู่ที่ลูกค้ายื่นกู้นะครับ ว่าลูกค้าจะยื่นเกินไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผ่อนกับทางธนาคารที่ธนาคารที่ลูกค้าได้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารสีส้มหรือธนาคารสีเขียวนะครับ ก็จะแตกต่างกันแต่ละเงื่อนไขของแต่ละธนาคารนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับ พื้นที่ถึงห้าสิบตารางวาเลยนะครับนะครับ พื้นที่ถึงห้าสิบตารางวานะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำแยกนะครับหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับ พื้นที่จอดรถเราก็ จอดได้ถึงสองคันนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะครับ ธรรมชาติมากเลยนะครับนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถนัดชมบ้านจริงได้นะครับนะครับ มาชมอย่างเดียวไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ขอให้แวะมาเยี่ยมชมที่โครงการเราก่อนนะครับ ถนนคอนกรีตก็กว้างนะครับนะครับนะครับ ถนนคอนกรีตทางโครงการก็กว้างนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะครับเนี่ยครับให้ดูก่อนนะครับหน้าบ้านเรานะครับนะครับรั้วเราก็ทำให้ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมามาดูภายในกันดีกว่านะครับ สวัสดีคนที่เข้ามารับชมใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นิคมพัฒนาซอย แปด นะครับ ฝั่งฟาร์มเห็ดบูรพาหรือฝั่งมะขามคู่นะครับนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ ด้านหน้านะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเราทำเป็น ห้าสิบ ตารางวานะครับนะครับ ตรงโรงจอดรถนะครับ เราปูกระเบื้องไว้ให้ประมาณนี้นะครับนะครับ แล้วก็โซนด้านข้างนะครับ เราเว้นโซนดินติดกำแพงไว้ให้นะครับเผื่อคุณลูกค้าอยากจะปลูกต้นไม้จัดสวนปลูกผักสวนครัวตามใจชอบได้เลยนะครับนะครับสำหรับโปรโมชั่นของแถมทางโครงการเรานะครับ เราจะมีฟรีโอนนะครับ ฟรีมิเตอร์น้ำฟรีมิเตอร์ไฟนะครับ ฟรีแอร์สองตัวนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดว่าบ้านพื้นที่ขนาดนี้ ราคาขนาดนี้ของแถมเราก็ยังแถมให้ มากมายนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเว้นโซนดินไว้ให้ประมาณนี้นะครับนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเราทำมาให้ประมาณนี้ส่วนทางเข้าห้องโถงของเรานะครับ เราต่อเติมประมาณนี้ให้เลยนะครับ หน้าระเบียงนะครับนะครับ ระเบียงเรามีที่อ่านั่งรับลมประมาณนี้เลย แล้วก็ทำฝ้าด้านบนไว้ให้อย่างเรียบง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโถงกันดีกว่านะครับ ห้องโถงของเรานะครับ เราดีไซน์ออกมาให้ประมาณนี้เลยนะครับ โทนสีภายในนะครับ จะเป็นโทนสีฟ้านะครับ เข้ามาแล้วรู้สึกร่มรื่นเย็นสบายนะครับนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับเราจะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่โซนของห้องโถงนะครับ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับนะครับ ข้างในนะครับก็จะเป็นสองห้องนอนนะครับนะครับ แล้วก็ข้างบนก็เป็นฝ้าแบบเรียบง่าย ประดับด้วย แอล อี ดี แบบประหยัดไฟนะครับ ถึงสี่ดวงนะครับ โคมไฟตรงกลางหนึ่งโคมนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือห้องโถงนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนห้องแรกก่อนดีกว่านะครับ ห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ เนี่ยครับกว้างพอสมควรแล้วก็ติดตั้งแอร์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะครับนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับเนี่ยครับผมให้ดูห้องโถงอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับห้องโถง อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับห้องนอนที่สองนี้โอ้โหกว้างใหญ่มากเลยนะครับนะครับกว้างใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยครับเตียงนอนหกฟุตตู้โต๊ะเครื่องแป้งสามารถนำเข้ามาได้สบายสบายเลยนะครับเห็นไหมครับนี่คือห้องนอนที่สองนะครับนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถัดมาครับเรามาดูโซนฝั่งอ่าห้องครัวกันเลยดีกว่านะครับนะครับห้องครัวของเรานะครับเนี่ยครับเราทำเป็นครัวไทยนะครับนะครับต่อเติมซิงค์ล้างจานให้ตัว L ตัวใหญ่เลยนะครับนะครับเนี่ยครับพร้อมพัดลมดูดอากาศนะครับฮาตารินะครับท่านประกอบอาหารนะครับควันก็จะดูดออกไปด้านนอกได้สบายสบายนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยครับ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับเราแยกโซนไว้เลยนะครับว่าห้องน้ำที่หนึ่งห้องน้ำที่สองนะครับนะครับก็จะเป็นอ่าเราออกแบบมาให้ประมาณนี้นะครับสำหรับโซนของห้องน้ำนะครับนะครับเราปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่นะครับนะครับติดตั้งพัดลมดูดอากาศไว้ข้างบนด้วยนะครับนะครับเนี่ยครับอ่างล้างหน้ากระจกนะครับเราติดตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือห้องน้ำที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่สองนะครับ เนี่ยครับห้องน้ำที่สองของเรานะครับเราก็ติดตั้งพัดลมดูดอากาศไว้เช่นกันปูกระเบื้องไว้เต็มพื้นที่เช่นกันนะครับนะครับย้ำนะครับว่า ราคาทาวน์โฮมนะครับนะครับราคาทาวน์โฮมนะครับนะครับถัดมาครับเรามาดูโซนหลังบ้านนะครับเนี่ยครับหลังบ้านเปิดมาโอ้โหลมพัดเย็นสบายนะครับนะครับเราสามารถมีพื้นที่ไว้ต่อเติมที่ซักล้างเพิ่มเติมได้นะครับสบายๆนะครับเนี่ยครับคุณลูกค้าสามารถต่อเติมได้ตามใจชอบเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเราไม่มีเก็บค่าส่วนกลางนะครับนะครับเราไม่มีเก็บค่าส่วนกลางพื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้ให้เห็นเห็นเลยนะครับนะครับลมพัดเย็นสบายจริงๆนะครับนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถแนะนำเพื่อนแนะนำญาติพี่น้องมาซื้อกับเราได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับที่เห็นต้นอ้อยต้นกล้วยเนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นกล้วยต้นอ้อยที่เราได้ลงเสาเอกเสาโทนะครับนะครับเราก็มาปลูกไว้ให้เป็นสิริมงคลเกี่ยวกับในตัวบ้านของลูกค้านะครับเนี่ยครับก็จะทำให้ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับพอโหได้บรรยากาศมากๆเลยนะครับเรามาดูบ้าน ทั้งทีนะครับแล้วมาได้แบบบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับลมพัดเย็นสบายผมยืนกลางแดดนะครับลมโกกเย็นสบายเลยนะครับนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของลูกบ้านนะครับที่ได้รับการโอนไปแล้วถึงสามหลังนะครับนะครับเป็นบ้านมือหนึ่งนะครับย้ำนะครับเป็นบ้านเจ้าของอาที่นะครับสร้างขายเองนะครับนะครับบ้านเจ้าของที่สร้างขายเองนะครับราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับในนิคมพัฒนานะครับย้ำนะครับว่าเป็นบ้านเดี่ยว ห้าสิบ ตารางวา สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำแยก หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว พื้นที่จอดรถจอดได้ถึง สอง คัน มีพื้นที่เดินได้รอบบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่อยากอ่ามีเงินเหลือนะครับ เพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับ ผมแนะนำโครงการนี้เลยนะครับ ถ้าท่านมีความสามารถในการกู้นะครับ ท่านมีเงินเหลือประมาณนะครับ สามแสนถึง สี่แสนได้เลยนะครับนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ ก็ฝากไว้หนึ่งโครงการด้วยสำหรับบ้านเดี่ยว ห้าสิบ ตารางวานะครับ อยู่ในนิคมพัฒนาซอย แปด นะครับ ฝั่งมะขามคู่นะครับ จังหวัดระยองนะครับนะครับ เบอร์โทรผมครับ ศูนย์ แปด แปด นะครับ เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า ห้า เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ผมเอกเลิฟเลิฟนะครับ ก็เป็นตัวแทนขายบ้านในเขตนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ฝากติดตามเพจขายบ้านผมด้วยนะครับ by เอกเลิฟ Property นะครับ แล้วก็ Facebook ผมเอกเลิฟเลิฟนี่นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ